คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ สองสามเก้าศูนย์ทับสองห้าหกสี่ เรื่อง มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดมหาสารคามเพิ่มเติม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ ให้ทุกอำเภอเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด เน้นการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดเรียนแบบปกติ อนุญาตให้โรงเรียนขนาดเล็กไม่เกิน ห้าสิบ คนที่มีความพร้อม สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ โดยในการประชุมครั้งนี้สามารถเปิดได้ สิบ แห่ง เปิดร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต โดยจำกัดเวลาเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และจำกัด สี่ ตารางเมตรต่อคน ต่อ สอง ชั่วโมงต่อรอบ เปิดตู้เกม เครื่องเล่นหยอดเหรียญที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์สามารถเปิดได้ แต่จำกัดผู้ชมไม่เกิน ห้าสิบ คนต่อรอบ สระว่ายน้ำสาธารณะสามารถเปิดได้ แต่จำกัด ยี่สิบห้า ตารางเมตรต่อคน นอกจากนี้ยังคงใช้มาตรการที่ประกาศไว้แล้วก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม